سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم يا الله على محمد رسول الله.
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ อาหารว่างของคนไทยมีหลายชนิดค่ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่คนไทยคุ้นและก็ชินกันมายาวนานนะคะ ก็คือทอดมันปลากราย ที่เป็นได้ทั้งกับข้าวและอาหารว่างด้วยเช่นกันค่ะ ในสมัยโบราณทอดมันนั้นทำมาจากเนื้อปลากรายเป็นปลาน้ำจืด ที่มีความเหนียวเฉพาะตัว แล้วทอดมันเนี่ยจะรับประทานพร้อมกับอาจาดที่ใส่แตงกวาแล้วก็พริกชี้ฟ้า จะให้รสเปรี้ยวอมหวานเข้ากันดีกับทอดมันค่ะ จึงขอนำทอดมันที่ฉีกแนวไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ ก็คือทอดมันอกไก่นะคะ เอาใจคนรักสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีอกไก่หนึ่งชิ้นนะคะ บดหรือสับให้ละเอียด ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว พริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนกาแฟ ใบมะกรูดหั่นฝอยหรือใบกระเพราก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้ใช้ใบมะกรูดค่ะ น้ำมันพืชเอมรันนิทิลเบนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำนะคะ ให้ผสมส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ก็คืออกไก่บดนะคะ พริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ แล้วก็ถั่วฝักยาว พร้อมใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ นวดให้เหนียวหมักไว้อย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ใช้รสชาติจากพริกแกงอย่างเดียวเลยนะคะ รสจะอ่อนๆ ทานเปล่าๆได้ ต่อมานะคะ ให้ใช้น้ำมันใส่กระทะ ใช้ช้อนตักใส่กระทะไฟอ่อนๆนะคะ กดให้แบนค่ะ ทั้งหมดทำได้ประมาณ สิบเอ็ด ชิ้นหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ พลิกทาบทั้งสองด้านจนสุก
Joy. Thank you, Allah, for this blessed day. عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل.
เสร็จแล้วให้ทานคู่กับผักสดตามชอบเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะรสชาติทอดมันที่ยังคงติดปาก เพราะทอดมันมีรสชาติที่อร่อยทำได้ไม่ยาก สามารถรับประทานได้ทั้งครอบครัวเนื่องจากทอดมันมีส่วนผสมของเครื่องแกงนิดหน่อยทำให้ไม่เผ็ดจนเกินไปนัก เด็กๆหรือผู้ใหญ่จึงชื่นชอบเป็นพิเศษกันเลยค่ะ
Of peace. Muslims are singing praises to Allah. Allahu Akbar.